ตรงไหนครับตรงไหน
ไปจ้ะ
เริ่มเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้คุณพ่อเป้แนะนำลูกชายก่อนว่าชื่ออะไรบ้างใครชื่ออะไรยกมือขึ้นนะ
มิวสิกคนไหนยกมือขึ้น อ้าว มิวสิกคนไหนยกมือขึ้น
คนไหนมิวสิกไม่ใช่
อันนี้มิวสิกครับอันนี้ lyric ครับ
lyric ยกมือขึ้น
lyric คนไหนยกมือขึ้น
lyric
ไม่อยากเป็น lyric แล้วครับอยากเป็นมิวสิก
คนเหรอ lyric ยกมือขึ้นก่อน โอเค
ใครมิวสิกยกมือขึ้น
มิวสิกยกมือขึ้น
คนไหน
ใครมิวสิกยกมือขึ้น
คนไหน lyric ยกมือขึ้น lyric ยกมือขึ้น
มองไงแล้วมองแมสอ่ะ การดูแลน้องของคุณเป็นไงบ้างพี่เป้ในฐานะพ่อ
ก็สนุกขึ้นทุกวันครับตอนนี้มันไม่ใช่การแบบต้องมาตื่นกลางดึกแล้วแต่มันกลายเป็นแบบต้องมาจับปูใส่กระด้งทุกวัน ต้องคอยมาดูว่าครับลูก ครับต้องครับต้องคอยมาดูว่าเหลี่ยมไหนในบ้านที่จะสามารถทำให้ลูกแบบคิ้วแตกได้อีกอะไรเงี้ยครับ
อย่างลูกสองคนนี่แตกต่างกันไหมพี่เป้
ต่างกันพอสมควรเลยครับไม่มันจริงๆแล้วถ้าจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยคือเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากครับ
ใคร
จริงๆส่งทั้งคู่ครับ กดหัวพ่อแล้วกดหัวพ่อแล้วตอนนี้ จับมือกดหัวพ่ออยู่ตรงนี้ยังไงลูก
ให้เทียบกันว่าใครเป็นตัวตึงที่สุดในบ้านแฝดคู่นี้
คนไหนลูกก่อน
โอ้โห ให้แบบวันละคนแล้วกัน
วันละคน
แสบมากแบบ มีความกวนประสาทของพ่อด้วยค่ะ
กวนประสาทของพ่อ
ใช่พ่อชอบสอนให้ลูกแกล้งแม่
อย่างนี้คุณแม่ปวดหัวเลยไหมคะเดี๋ยวมีสามคน
ใช่เหมือนมีลูกสามคน
คุณแม่ก็คือโดนแกล้งตลอดเลยใช่ไหมคะ
แล้วว่าลูกรักพ่อด้วยค่ะกลางคืนเวลาตื่นก็ไม่เอาพ่ออยากให้พ่อ
รับมือกับเขายังไงบ้างคุณแม่
แต่ละมือในการ
รับมือยังไง
รับมือ
จริงๆเราใช้หลายวิธีมากมีแบบดุ ขึ้นเสียงหรือแบบมีแบบทำโทษแบบมีตีเขาอย่างเงี้ยไม่ได้ผลสุดท้ายคือต้องแบบจับมาพูดแบบดีๆมีเหตุผลอย่างเงี้ยค่ะใช่เขาก็จะแบบ ฟัง
หลายคนบอกว่ามีลูกแฝดจะแบบเหนื่อยที่สุดเลยบ้านเราเป็นไหมคะ
ก็งงว่าแบบรอดชีวิตมาได้ยังไง ใช่เพราะว่า บางทีสอนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเขาก็แบบอยากจะท้าทายอยากทำบ้าง คือบางทีรู้ว่าทำไม่ได้ในลองซิว่าถ้าทำแล้วครั้งที่หนึ่งโดนครั้งที่สองเราจะเพิ่มเลเวลเขาไหมถ้าคนนี้ทำแล้วได้ผลแบบนี้อีกคนหนึ่งทำได้ผลเหมือนกันไหม
ด้วยความซนของน้องมาทำให้อารมณ์ของคุณแม่แปรปรวนไหมครับ
จะเป็นบ้า ใช่เพราะว่าเขาน่ารักลูกรับไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะถ้าต้องจ่ายตังค์มาทิ้งหนู
อะไร
อย่างพี่เป้ช่วยรับมือยังไงบ้างอะฮะ
อะไรนะฮะ
ช่วยรับมือยังไงบ้าง
ผมส่วนใหญ่เป็นฝ่าย entertain ครับเป็นฝ่ายคอยไกล่เกลี่ยมากกว่าคือ ครับคือให้ร้องเพลงให้ได้ คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนไกล่เกลี่ยมากกว่าเวลาที่แบบเขามีปัญหามากๆเข้าอย่างเงี้ยพอมาม่าเขาคุยเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะเป็นคนแบบไกล่เกลี่ยเขาอีกทีนึงว่าแบบจริงๆแล้วต่อจากนี้ไปต้องไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย
เอาให้
เราจะเป็นฝ่ายแบบสอนลูก
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วพอเจอคุณแม่แปรปรวนแล้วพี่เป้
คุณพ่อ support คุณแม่ยังไงบ้าง
จริงๆก็หลักๆก็คือต้องของหวานต้องไม่ขาดฮะ เราต้องพยายามแบบต้องดูแลให้ถึงนิดนึงพวกแบบว่าช็อกโกแลตปั่นอะไรเงี้ยต้องแบบต้องคอยถึงตลอดเวลาคือเราเข้าใจดีว่าเขาเหนื่อย
แล้วร้องเพลง
นี่ได้
เห็นไหมถึงไหมแล้วอยากให้พ่อร้องเพลง
เนี่ย
อาการยังผมเขาไม่เรียกว่ากลัวเขาเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารัก แน่ได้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 
แล้วสอนลูกร้องเพลงบ่อยไหมพี่เป้
จริงๆเขาเหมือนเขาขอเองมากกว่า
เพลงเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรครับ
ไม่ใช่เพลงไม่ใช่เพลงดาดาแฮปอะไรลูกแฮปอะไร
happy
happy ครับก็จริงๆเขาขอฟังเขาขอดูเองนะครับมันอาจจะเกิดจากการที่แบบเราปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆคือให้เขาฟังเพลงตั้งแต่เขาอยู่ในท้องนะฮะก็เลยแบบก็จะแบบ
เขาก็ซึมซับเรื่องเพลงไปพอสมควร
ใช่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 
แล้วใครมีแววครับถ้าได้ต้องร้องเพลง
ลูก
ขอโทษครับขอโทษ
แล้วทำไมเรา
ใครมีแววมากสุดในสองคน
พอกันค่ะชอบร้องเพลงชอบกีตาร์ชอบกลองชอบเปียโนชอบเครื่องดนตรี
ความเป็นคุณพ่อคุณแม่ใจชื้นไหมพอเห็นแบบลูกมีแววรักสายดนตรี
จริงๆผมไม่ได้มองว่าแบบว่าเขาจะต้องเป็นอะไรหรือเขาจะต้องชอบอะไรนะครับคือเราแค่รู้สึกว่าดนตรีมันทำให้เขามีจิตใจที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นรักสัตว์ชอบดนตรีผมว่าเป็นเรื่องดีต่อจิตใจของเขาอยู่แล้วครับใช่
อย่างเส้นทางของลูกในอนาคตก็คือปล่อยเขาเลย
แล้วแต่เลยฮะแล้วแต่เลยเขาอยากจะทำอะไรผมปล่อยเลย
อย่างล่าสุดความซนเห็นแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วย ค่ะ
คิ้วแตกคนนี้คนไหนคิ้วแตก
คนไหนแตก
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ชนกับอะไรครับพี่เป้
ที่จับประตูครับ ใช่มือจับประตู
ไม่ใช่ลูกบิดเป็นที่จับที่เป็นเหลี่ยมคมๆแล้วพี่เลี้ยงอุ้มแล้วเขาร้องไห้ก็เลย แบบเหมือนตัวเหวี่ยงไปฟาดกับ
นาทีนั้นใจคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
นอนไม่หลับนอนไม่หลับ
เห็นแผลปุ๊บแบบเย็บเย็บอย่างเดียววิ่งไปโรงพยาบาลเลย
ซึ่งมันกี่เข็ม
4 เข็ม
แต่มันไม่เห็น
ใช่เด็กเขาแบบ
แผลสมานเร็ว
เขาเป็นไงบ้างครับพอเขาแบบเห็นเลือดเห็นแผลตัวเอง
จริงๆอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องโดนเย็บแล้วเขาไม่เข้าใจว่าการเย็บคืออะไร ตอนไปโรงพยาบาลนั้นคือกลางดึกแล้วพี่เป้ก็เลยอาสารออยู่ข้างนอก แล้วก็ให้
ทนไม่ได้จริงไม่ไหวไม่ไหว
พี่เป้ทนเห็นลูก
ใช่คือถ้าผมโดนเองผมไม่เป็นไรผมสบายมากแต่ถ้าแบบพอเป็นลูกเงี้ยอย่างแบบเวลาเขาไม่สบายแล้วเขาต้องแบบเจาะน้ำเกลืออะไรเงี้ยผมก็อยู่ไม่ได้ต้องให้น้องกรเป็นคนไปดู
อย่างนี้หลังจากนี้คือไอ้ตรงนั้นจะเอาออกแล้วไหมเปลี่ยนใหม่เลยไหมหรือว่า
ผมกะว่าผมจะทุบบ้านทิ้งเลยนะ หาเรื่องจะเปลี่ยนบ้านใหม่ตลอดเวลา ไม่ไหว
พ่อนี่ต้องหันออกจากห้องที่จะเย็บแผลคุณแม่นะครับเป็นไงบ้างครับตอนเห็น
ก็เขาทิ้งไว้แบบนี้เราไม่มีทางเลือก
เราเป็นผู้นำแล้ว
ต้องอยู่ใช่เพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยไว้กับหมอพยาบาลอย่างเดียวสภาพจิตใจเด็กไม่โอเค ใช่ก็ต้อง ก็ล็อกอะค่ะเพราะว่าเย็บเนี่ยมันเย็บสดอยู่แล้ว ตอนฉีดยาชาก็ลั่น ตอนเย็บก็ดิ้นพอดิ้นปุ๊บก็เย็บแล้วไม่สวยหมอก็เลาะแล้วเย็บใหม่
ไม่เออ
แสดงว่าเขาไม่ได้ให้ยาสลบเป็นยาชา
ไม่ยาชาให้ยาชาแทน
เจ็บไหมครับ
เจ็บ
เจ็บไหมลูก
เจ็บไหมครับ
ไหมลูกเจ็บไหมลูก
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บไหมครับ
เจ็บไหม
เพราะลิลิกซนใช่ไหมคะ
ลิลิกเจ็บไหม เออพยักหน้าพยักหน้า
พูดได้ไหมเจ็บ
เจ็บไหมตอนโดนเจ็บไหมคะ
เจ็บ พูดก่อนเจ็บ
เจโอ
ครับ
ตอนนี้หายแล้วเนาะหายแล้ว
ตอนแฝด
หายแล้วเนาะเออ
หายซนไหมไม่หาย
แล้วแฝด แล้วแฝดเขาว่าไงบ้างคะเห็นแบบ แฝดเขา
มิวสิกช่วยดูแลยังไงบ้าง
มิวสิก
เขาเป็นห่วงนะครับ
ช็อกไปเลยค่ะยืน
ช็อกเลย
เหวอแบบนิ่งไปเลยแต่เขารู้ว่ามันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นแน่นอน
เด็ก เด็กๆที่บ้านจะเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดครับเขาจะชอบตีหัวกันเองแล้วก็จะเอายาไปทากันเอง
ในบ้านจะมีแบบยาแช่ตู้เย็นอยู่อะค่ะพอเขาตีปุ๊บอีกคนหนึ่งร้องไห้เขาจะวิ่งไปยาหยิบยามาทาให้ก็คือตีเองทายาให้ด้วย
เอายา
แต่จะไม่ขอโทษกันต้องบอกให้ขอโทษ แต่ถ้าตีปุ๊บนะครับไม่ให้ขอโทษนี่จะยากกว่าถ้าตีปุ๊บปล่อยเนี่ยเขาจะวิ่งไปหายามาแล้วทาให้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าเจ็บ ถ้ายังร้องไห้อยู่จะบอกว่าหาหมอ
หาหมอ
น้องจะบอกให้ไปหาหมอ
อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวเน็ตชอบมาเลี้ยงลูกเราแล้วก็มาแบบว่าคอมเมนต์ในด้านลบเนี้ยตรงนี้เรามองตรงนี้ยังไงบ้างหรือว่า พี่เป้รู้สึกไงบ้าง
ผมว่าอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่า คำความคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำต่างๆเนี่ยมันจะส่งประโยชน์มันจะส่งผลดีก็ต่อเมื่อเจตนาของคนที่พูดเป็นคนที่ดีแล้วก็เขาเจตนาที่จะติเพื่อก่อจริงๆแต่บางคำที่พูดออกมาด้วยความสะใจหรือพูดออกมาด้วยความรู้สึกที่มันไม่ได้ดีเนี่ยคนฟังจะรู้สึกแล้วมันจะแย่และที่สำคัญที่สุดผมว่าคนที่พูดก็ไม่ได้รู้สึกดีไปกว่าคนที่ฟังนะฮะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงจริงๆ พูดดีๆนะครับมันเป็นพื้นที่สาธารณะการแบบดูแลจิตใจซึ่งกันและกันมันดีกว่าอยู่แล้วทุกวันนี้สังคมมันเสื่อมลงเพราะว่าคนมันไม่ค่อยแคร์จิตใจกัน นะครับอย่าปล่อยให้แบบความ toxic ที่ตัวเองมีอยู่ในใจมันมาทำร้ายคนอื่นนะฮะ
พี่เป้จัดการกับมันยังไงคะกับคอมเมนต์ที่มันไม่ค่อยค่อนข้างจะรุนแรง
ก็ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยรับคำขอโทษเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะฟ้องเอาครับ
ฟ้องเลยเหรอ
ส่วนใหญ่ผมถ้าอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมต้องปกป้องสิทธิของผมคือผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมอยู่ในวงการดนตรีอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็น10 ปีผมค่อนข้างจะเข้าใจได้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแบบบางคนแบบว่าไม่ชอบเราหรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์ต่างๆนี้เราโอเคแต่พอเวลาเขามาพูดกับลูกเราผมรู้สึกว่าผมรับไม่ค่อยได้
มีเคสที่ฟ้องไปยัง
มีไปปรึกษาบ่อยครั้งครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีแบบว่ามีคุยกับพี่ทนายไปบ้างอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่บ้านเราเด็กๆค่อนข้างได้รับความเอ็นดูจากคนอื่นเยอะ
พี่เป้มีการเตือนส่งสัญญาณเตือนก่อนไหมก่อนที่จะฟ้อง
มีครับมี
จริงๆมีพอเขาเห็นว่าเราแบบมีไปปรึกษาตำรวจหรือว่าแบบทนายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทักมาขอโทษแล้ว
ผม
อ๋อเขา
ใช่ บางคนเป็นเยาวชนเองแบบเด็กหน้าตาประมาณ12อย่างเงี้ย
ครับ
FaceTime มาเลยแบบขอโทษในไอจีอะค่ะ
พอขอโทษก็คือมีแบบว่า
เราใจอ่อนนะ
ละเว้นไปบ้างบางเคสป่ะคะ
ก็พยายามปล่อยวาง ใช่ก็คิดว่าโอเคอย่างน้อยน่า แบบรู้สึกแล้วแหละว่าตัวเองทำในสิ่งที่ไม่ควรก็บอกเขาว่าอย่าไปทำอย่างนี้กับลูกใคร
จริงๆคอมเมนต์ด้านลบส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับอะไร
ไม่น่ารัก ใช่หรือแบบด่าเป็นคำหยาบออกมา
มีรุนแรงกว่านี้มีรุนแรงถึงขั้นแบบไม่ไหวแล้วรับไม่ได้แล้ว
เป็นคำหยาบเลยแบบว่าเช่นนิ้วกลางอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วพอเราเป็นแม่เราพออ่านคำถามคำตอบอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างมันเจ็บแค่ไหน
จี๊ดไหมคะ
ณวันนี้รู้สึกว่าเป็นห่วงเขาในอนาคตมากกว่าว่าถ้าวันหนึ่งเขาได้แบบ มัน เด็กเขาเป็นแบบผ้าขาวอะเขาไม่เคยทำอะไรใครไม่ควรจะต้องมาเจอคำพูดอะไรแบบนี้นะ
ณวันนี้ที่รวมไว้ประมาณกี่เคสครับพี่เป้
ก็จริงๆผมไม่ได้นับหรอกครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วยิ่งเราไปผูกติดกับมันมันยิ่งทำให้เรามีความทุกข์เลยนะเราถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราปล่อยวางได้อะไรที่เราแบบปล่อยผ่านได้เราจะปล่อยให้มันเป็นความทุกข์ของคนที่พูดเองดีกว่า
ส่วนใหญ่ก็แคปแล้วส่งทนายให้เขา
ให้ทนายจัดการ
ให้เขาเป็นคนจัดการนะใช่แบบนั้นดีกว่า
จริงๆมีเข้ารอบหรือยังที่จะต้องถึงหน้าศาล
เขารอ
ผมว่ารอไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าครับรอไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่า
แสดงว่ามีเล็งๆไว้แล้ว
ก็ไม่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆแล้วบ้านเราเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะ เราดูแลกันเองดีกว่าผมใช้คำนี้ผมไม่ได้อยากจะไประรานใครหรืออะไร เราแค่ปกป้องเด็กๆของบ้านเราเท่านั้นเอง
จริงๆอย่าไปขู่จนหน้า
ใช่ใช่ใช่ไม่มีหรอกไม่มีหรอกผมพูดไปงั้นแหละ
ต้อง ละกันค่ะแบบ
แจ้งให้
ยิ่งแบบกับเด็กเล็กอย่างเงี้ย
แจ้งให้ทราบ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ดูอะเราก็
ไม่เป็นไรใช่ใช่
หรือว่า ถ้าอยากวิจารณ์ก็วิจารณ์กับคนในบ้านตัวเองก็ได้อย่าแบบมาวิจารณ์ด้านลบในพื้นที่ของคน คนอื่น
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ